สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ผู้ที่เกิด วันเสาร์ เป็นวัน ของผู้ที่เกิด วันทั้ง8ที่อาจารย์ทำนายไปนะครับ วันเสาร์นี้ก็อาจจะล่าสุดเลยนะคะขอโทษที่ลงคลิปช้านะคะ อาจารย์มี คิวเยอะแล้วก็งาน มากเลย ติดเรื่องเวลามา ลงคลิปให้นะคะ วันนี้มา พบกับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นดวงรายปีนะคะ อาจารย์ได้เปิดดวงกันทำนายดวงไว้ให้หมดแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นดวงรายปีประจำ 2565 นะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของใครจนกว่าจะได้ดูดวงแบบส่วนตัวเท่านั้นถึงจะเป็นดวงคุณคนเดียวนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อาจารย์ได้เปิดการทำนายไว้หมดแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ในคนที่โสดไม่ความรักไม่ชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์จะพบรักใหม่ หรือคนที่คบคุยอยู่แล้วก็มีการสานสัมพันธ์รักกันนะคะ ผู้ที่โสดสนิทก็มีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่ พบโซเมทเนื้อคู่ นะคะ ก็ประมาณนั้น ในดวง ของผู้ที่ในช่วงขาลงนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่มีการแข่งขันแย่งชิงนะคะ หรือบางดวงเจ้าชะตาอาจจะมีการเรียนการสอบเพิ่มเติมนะคะ อาจจะ ไป แข่งขันเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอาชีพนะคะ อาจจะมีการเรียนการสอบการสัมภาษณ์งานอะไรนะคะ หรือไปสมัครงานใหม่ไว้ก็ได้นะคะ เป็นการที่มีการเรียกสอบสัมภาษณ์ นะคะ เพื่อเป็นการชิงเก้าอี้ชิงตำแหน่งชิงงาน หรือติดสำรองอยู่ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานการอาชีพ แต่ให้ระวังเกี่ยวกับ เอกสารการค้ำประกัน หรือคดีความติดไว้บ้างสำหรับผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องอาชีพที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารนะคะไประวังการค้ำประกัน หรือระวังเรื่องเอกสารที่ต้องเซ็นต้องอนุมัติต้อง อะไรอะต้องเซ็น แต่อาจารย์แนะนำว่าพยายามอย่าค้ำประกันใครนะคะ ให้ระวังการ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารให้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะ ให้เน้นไปเรื่อง การสร้างบุญบารมีนะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปถวายสร้างโบสถ์ สร้าง เกี่ยวกับสถานศักดิ์สิทธิ์หรือกำลังสร้างองค์พญานาคหรือไปร่วมงานบุญงานบวชอะไรเกิดขึ้นนะคะหรือกำลังรวบรวม งานพระป่ากฐินอะไรก็ได้ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะได้ไปถวายเงินสร้างโบสถ์ก็ได้นะคะหรือกำลัง รวบรวมเงินก้อนหนึ่งเพื่อจะ ตั้งสัจจะวาจาว่าจะไปร่วมสร้างองค์พญานาคหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับ วัดวาอารามหรือสถานศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นนะคะหรือจะเป็นไปเป็นเจ้าภาพเกี่ยวกับ งานบุญงานบวชหรือเป็นเจ้าภาพงานบวชหรือซื้อผ้าไตรครองจีวรหรือไป เป็นเจ้าภาพเกี่ยวกับ บวช นาคบวชเณรบวชอะไรก็แล้วแต่นะคะเกี่ยวกับการอุปสมบทก็ได้รวมไปแล้วทั้งหมดมวลถือว่าเป็นสิ่งดีเป็นบุญใหญ่แล้วกันนะคะ รวมแล้วถ้าในดวงเจ้าชะตาผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้า ยังไงแล้วอาจารย์แนะนำให้เสริมทางบุญโดยการที่สวดมนต์ประจำจะทำให้การเงินไหลลื่นหรือไม่สะดุดติดขัดนั่นเองนะคะมีการที่คุณจะต้องสวดมนต์ให้ประจำเท่านั้นถึงจะดีขึ้นนะคะไม่ว่าการเงินการ อะไรทั้งหมดทั้งมวลเน้นไปเรื่องการเงินแล้วกันนะคะ ญาติมิตรพี่น้องนะคะมีเกณฑ์ที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณ ด้วยเรื่องอันใดก็แล้วแต่นะคะก็มีการที่ว่า มีลักษณะที่คุณมีความร้อนอกร้อนใจเป็นห่วงญาติเป็นห่วงเพื่อนอะไรก็ได้นะคะซึ่งเป็นความวิตกกังวลร้อนอกร้อนใจหรือมีปัญหาขัดแย้งอะไรกันอยู่ก็แล้วแต่นะคะประมาณนั้น เกี่ยวกับบุตรบริวารก็เป็นไปตามที่คุณคิดคุณ หวังไว้ว่าจะให้ลูกหรือบริวารหรือทำอะไรเกิดขึ้นนะคะก็เป็นไปตามที่คุณคิดแล้วกันนะคะถ้าคุณคิดว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องบริวารคุณอาจจะมีการ โยกงานเปลี่ยนงานสับเปลี่ยนงานหรืออะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะเป็นไปตามเซนส์ของคุณเลยหรือความคิดของคุณเลยหรือความเห็นของคุณโดยส่วนตัว คือพิจารณาความเหมาะสมว่าสมควรเอาลูกน้องคนนี้ไปตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งเป็นการทั้งหมดทั้งมวลหรือแม้กระทั่งถ้าคนมีลูกมีบริวารลูกน้องลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะมีความคิดว่า จะ ทำอะไรเกี่ยวกับ ลูกหลานบริวารหรือการตัดสินใจเกี่ยวกับ รวมๆถึงลูกน้องบริวารนะก็คนใกล้ชิดใกล้ตัวนั่นแหละนะคะก็ถือว่าเป็นบริวารของคุณก็แล้วกันนะคะ หรือบางดวงเจ้าชะตาทำงานเกี่ยวกับว่าต้องมี ลูกค้าหรือเกี่ยวกับกิจการค้าขายออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับธุรกิจหน้าที่การงานซึ่งเกี่ยวกับบริวาร